วันนี้เราจะพาคุณมาเปิดประสบการณ์สุดพิเศษที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อวัดโพธิ์หนึ่งในวัดที่เก่าแก่และเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดในกรุงเทพมหานคร วัดโพธิ์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในช่วงต้นรัตนโกสินทร์โดยรัชกาลที่หนึ่งครับ ที่สำคัญ วัดโพธิ์ยังเป็นวัดประจำรัชกาลและเป็นสถานที่ที่รวบรวมภูมิปัญญาไทย โดยเฉพาะด้านการแพทย์แผนไทยและศาสตร์การนวดแผนไทยที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ความพิเศษที่ทำให้วัดโพธิ์มีชื่อเสียงด้านภูมิปัญญาไทย เรื่องมีอยู่ว่าในสมัยรัชกาลที่สาม พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยและภูมิปัญญาต่างๆของคนไทยอาจเลือนหายไปหากไม่มีการบันทึกไว้ พระองค์จึงทรงโปรดเกล้าให้รวบรวมความรู้จากทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ การนวด หรือทางด้านปรัชญา ศาสตร์ความรู้ทั้งหลายถูกนำมาจารึกไว้ที่นี่ ดังนั้น วัดโพธิ์จึงเปรียบเสมือนห้องสมุดความรู้ของคนไทยในยุคสมัยนั้นเลยทีเดียว เดินเข้ามาภายในวัด คุณจะพบกับแผ่นจารึกหินอ่อน ที่เรียงรายอยู่ทั่วบริเวณวัดครับ แผ่นจารึกเหล่านี้บันทึกทั้งภาพและข้อความ ซึ่งรวบรวมความรู้หลากหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพร การรักษาโรคด้วยวิธีแผนโบราณ หรือแม้กระทั่งความรู้เกี่ยวกับปรัชญาพุทธศาสนา แผ่นจารึกเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อการอ่าน แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดของภูมิปัญญาไทยในอดีตที่ให้ความสำคัญกับการรักษาความสมดุลของชีวิตด้วยครับ แต่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือ แผ่นจารึกที่เกี่ยวกับการนวดไทยครับ ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่ยังมีการวาดภาพเส้นพลังงาน หรือที่เรียกว่าเส้นสิบ เส้นพลังงานในร่างกายที่เชื่อมโยงกับการทำงานของอวัยวะต่างๆ ภาพบนแผ่นจารึกเหล่านี้แสดงถึงจุดสำคัญที่ใช้ในการบำบัดโรคผ่านการนวดครับ วัดโพธิ์ไม่ได้หยุดแค่การรวบรวมความรู้ครับ แต่ยังเปิดการสอนการนวดไทยแบบต้นตำรับ ที่นี่ถือว่าเป็นโรงเรียนสอนนวดแห่งแรกของประเทศไทยเชียวนะครับ
โดยหลักๆของที่วัดโพเนี่ยจะเป็นต้นตำรับของการนวดนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยได้มีการเริ่มเรียนเริ่มสอนมาตั้งแต่พศ สอง พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับนะเสร็จแล้วในหลักตัวนี้เนี่ยโดยเมื่อก่อนเนี่ยในการนวดเขายังไม่มีการยอมรับกันมากนะครับโดยเมื่อก่อนจะมีเพียงแค่สามสาขา ก็คือเวชกรรม เภสัชกรรม แล้วก็สาขาผดุงครรภ์ ซึ่งณตอนนั้นน่ะการนวดเนี่ย มันเป็นอะไรที่ว่าเขาจะมองไปในแง่ลบ นะครับ ต่อมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือพ่อหลวงของเรารัชกาลที่เก้า ได้เสด็จเข้ามาที่วัดโพ และได้มีการตรัสไปว่าการนวดมีสอนด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ซึ่งเป็นคำพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง คราวนี้ทางคณะอาจารย์ของเราแล้วก็ทางผอ.ของโรงเรียนได้มีการจัดตำรับตำราขึ้นทูลถวาย แล้วก็ได้มีการจัดประชุมหารือทางคณะอาจารย์นะครับเสร็จแล้วก็มีการประชุมหารือกันแล้วเนี่ย โดยบทบาทในการโดยเมื่อก่อนเนี่ยโดยศาสตร์ในการนวดไทยเนี่ยจะมีหลายประเภทด้วยกัน นะครับมีทั้งการนวดแก้การนวดตนเองแล้วก็มีการนวดพื้นฐาน นวดเพื่อสุขภาพ
ในห้องเรียนของวัดนั้น นักเรียนจะได้เรียนทุกอย่างตั้งแต่พื้นฐานของการนวดเช่น การกดจุด การยืดกล้ามเนื้อ ไปจนถึงการทำความเข้าใจเส้นพลังงาน และการปรับสมดุลในร่างกาย หลายคนที่มาเรียนที่นี่ไม่ได้แค่จบไปเป็นหมอนวด แต่ยังกลายเป็นทูตวัฒนธรรมที่ช่วยเผยแผ่ภูมิปัญญาไทยไปทั่วโลก การนวดไทยไม่เพียงใช้เทคนิคเฉพาะตัว แต่ยังจำเป็นต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการบำบัดอีกด้วย
โดยการนวดเนี่ยเขาบอกว่าหมอนวดต้องคู่กับหมอยานะครับดังนั้นก็คือการนวดเนี่ยก็คือต้องมีสมุนไพรร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นยาหม่องเราใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับน้ำมันคลายเส้นก็คือใช้ได้แต่เราจะใช้ตอนณหลังจากการนวดเสร็จแล้ว เพื่อเป็นการผ่อนคลายลดกล้ามเนื้อมีการบาดเจ็บตรงนั้นไป
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรวาตโพ คือแบรนด์ต้นตำรับยาหม่องไพรและน้ำมันไพร สูตรต้นตำรับจากโรงเรียนนวดแผนโบราณวัดโพ แก้อาการปวดเมื่อยและเคล็ดขัดยอก แล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
จะมีไกลจะเป็นพิษร้อนก็คือเป็นการลดการอักเสบส่วนสองก็คือลูกมะกรูดเป็นตัวช่วยการอักเสบนะครับตะไคร้เป็นการสมานของแนวเส้นเอ็นตัวสุดท้ายก็คือการบูรก็คือจะเป็นตัวช่วยเวลาเราสัมผัสสูดดมจะสดชื่นอันนี้ก็คือสี่ตัวสมุนไพรหลักๆของเรา
ทุกอย่างสะท้อนภูมิปัญญาไทยในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่ชาวต่างชาติหลงใหลมากครับ ในแต่ละปีนั้นมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากมายเดินทางมายังวัดโพธิ์เพื่อสัมผัสประสบการณ์การนวดไทยแบบต้นตำรับ หลายคนเริ่มจากการลองใช้บริการนวดที่ศูนย์นวดในวัด ซึ่งหมอนวดที่นี่ผ่านการฝึกอบรมจากหลักสูตรของวัดโดยตรง นอกจากการลองนวดแล้วยังมีชาวต่างชาติอีกมากมายที่สนใจเรียนการนวดไทย หลักสูตรของวัดโพธิ์นั้นไม่ได้สอนแค่เทคนิค แต่ยังให้ความรู้เรื่องเส้นพลังงานในร่างกาย และแนวคิดในการบำบัดที่ผสมผสานกับวิถีชีวิตแบบไทยๆ หลายคนนั้นเรียนจบไปและนำความรู้จากที่นี่กลับไปเผยแพร่ที่บ้านเกิดของพวกเขา ทำให้การนวดไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
Because uh, I was uh, when I was in Germany, I was eighteen years in Germany. Uh, I was a Thai boxer, and after the Thai boxing, they have done us Thai massage. And in my country, nobody had do Thai massage. And of that, I want to bring it in my country.
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การนวดแผนไทยได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโก ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ถือเป็นก้าวสำคัญที่ยืนยันว่าภูมิปัญญาการนวดไทยไม่ได้เป็นแค่ศาสตร์การบำบัด แต่ยังเป็นศิลปะที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยที่งดงาม ถ้าคุณอยากสัมผัสความมหัศจรรย์ของศาสตร์นี้ อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่วัดโพธิ์แล้วคุณจะรู้ว่าการนวดไทยและภูมิปัญญาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ